สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเรื่องคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณว่า คุณในสายตาบุคคลรอบข้างคุณเป็นคนอย่างไรนิสัยอย่างไรนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนตุกุม Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำมาราศีเมษราศีพิจิก Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ พลูโตธาตุลมมิถุนตุกุมไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี9 15 13 25 4 22 17แล้วก็23คุณในสายตาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเป็นอย่างไรเรามาดูกัน คุณเป็นคนอย่างไรนะตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไรนิสัยอย่างไรชอบทำอะไร The Hierophant เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์เป็นพลังงานของคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีความถูกต้อง สิ่งดีงามต่างๆนะคะตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับผู้อื่น เป็นคนที่มีในเรื่องของการที่ชอบเอาชนะชอบแข่งขันด้วยนะคะเป็นคนที่ เรียกว่า มีในเรื่องของการต้องใช้การตัดสินใจต้องใช้เซนส์นะต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านในการให้คำปรึกษาเป็นพลังงานของพ่อมดแม่มดหมอดูต่างๆนะคะคุณอาจจะเคยผ่านวิกฤตปัญหาชีวิตมามากมายและตอนนี้เวลานี้ตัวของคุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของคุณหรือว่าเลือกที่จะไม่ เผชิญกับปัญหาต่างๆนะคุณเข้าใจถึงปัญหาชีวิตการดำรงชีวิตคุณเข้าใจถึงปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างคุณเข้าใจถึงความเจ็บปวดความทุกข์ใจความไม่สบายใจของผู้คนรอบข้างคุณใช้คำพูดนะที่มันเด็ดขาดหรือว่าสามารถตัดสินใจแก้ไขปัญหาสถานการณ์ให้ผู้คนได้ คุณนะคะมีเซนส์ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเรียกว่าวิถีชีวิตนะการดำเนินชีวิต ของคุณเนี่ยหรือว่าอาชีพการงานที่คุณได้มานะคะการเป็นที่ปรึกษาการเป็นหมอดูหรือว่าการทำงานนะคะมันมาจากความผิดพลาดความล้มเหลวในชีวิตหรือว่าการที่ตัวของคุณจะต้องมาทำธุรกิจการงานในด้านนี้ อาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตชะตาชีวิตนำให้คุณต้องประสบพบเจอนะหรือว่าทำอาชีพนี้นะนี่คือพลังงานของคุณนะพลังงานพ่อมดแม่มดพลังงานของไลฟ์โค้ชครูบาอาจารย์นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนรอบข้างสังคมรอบข้างมองว่าคุณเป็นอย่างไร เหมือนดูดวงให้ตัวเองเลยว่ะ <laughs> ผู้คนรอบข้างบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ มองว่าคุณเป็นอย่างไรเป็นคนอย่างไร ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะคะ Page of Swords เป็นคนดื้อนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า มีความเชื่อมั่น มีในเรื่องของเหตุการณ์ เรื่องราวนะคะเกี่ยวกับปัญหาชีวิตครอบครัว แล้วก็ อาจที่จะ มีความรัก ไม่สมหวังนะคะมีปัญหาครอบครัวที่ติดค้างในใจ มีความทุกข์อกทุกข์ใจ นะคะแต่ เป็นคนที่สามารถที่จะผ่านปัญหาวิกฤตชีวิตได้นะคะณตอนนี้เวลานี้คือ ชีวิตครอบครัวการเงินการงานของคุณนะคะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่าในเรื่องของความรักคุณอาจจะไม่เชื่อมั่นในความรัก หรือว่าคุณไม่ต้องการความรักใดๆ และคุณยังมีในเรื่องของการติดค้าง คาใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์อยู่หรือว่าตัวของคุณการที่ตัวของคุณเหมือน จริงจังนะคะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยก็เพราะว่าคุณอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องการเงินมาก็ได้นะคะนี่คือผู้คนรอบข้างสังคมรอบข้างเขามองมาที่คุณ และคุณเป็นคนอย่างไรนะคะเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรเรียกได้ว่าเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนจริงจังนะคะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าพูดคำไหนคำนั้นเป็นคนดื้อเป็นคนที่ดุด้วยนะคะพลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนดุเป็นคนที่เหมือนกับ มีในเรื่องของการที่ไม่ต้องการที่จะ มีปัญหากับใคร ไม่ต้องการที่จะให้ใครเข้ามายุ่งกับชีวิตของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าสังคมหรือว่าคุณอาจจะเคยมีปัญหากับเพื่อนกับสังคมกับหัวหน้างานบุคคลรอบข้างหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ย คือคุณเหมือนกับเป็นคนที่พยายามที่จะไม่สนใจใครนะไม่ใส่ใจใครไม่ ไปรับรู้เรื่องราวส่วนตัวของใครนะคะคุณเหมือนกับ ต้องการที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบนะเป็นหัวหน้าครอบครัว ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆคุณเป็นอย่างไรในสายตาบุคคลรอบข้าง พลังงานของคุณนะสองเหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างจะหาเงินเก่งหมุนเงินคล่องนะคะเป็นคนที่ ใช้ในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการลงทุน จากตัวเองนะคะเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะ ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับจะต้องควักกระเป๋าจ่ายอะไรเงี้ยคือใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างผลงานสร้างรายได้เขาก็เลยมองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่ฉลาดนะเป็นคนที่ประหยัดนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับศึกษาเรียนรู้รอบรู้ในเรื่องของโซเชียลแล้วก็เทคโนโลยีนะคะเป็นคนที่เหมือนอายุน้อยแต่สามารถที่จะเอาตัวรอดหรือว่าสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะคะเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่านำความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ มาใช้ในช่องทางทำมาหากิน คุณเป็นคนอย่างไรในสายตาบุคคลรอบข้างเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับการ ทำธุรกิจการงานนะคะ การพูดการใช้เซนส์การใช้ความรู้ความสามารถต่างๆ สร้างผลงานนะสร้างรายได้สร้างความสำเร็จกับตัวเองนะเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนนะเป็นคนให้อภัย แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าวางแผนในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นคนที่รักในเรื่องในสิ่งที่คุณทำนะคะ เป็นอาชีพของคุณหรือว่างานของคุณนะคุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างเนี่ยพูดคุยสนุกสนานนะเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี เป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นพลังงานของคุณพ่อคุณแม่นะดูแลคนในครอบครัว แล้วคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ ในสายตาบุคคลรอบข้างเป็นคนเครียดเป็นคนจริงจังนะเป็นคนหมกมุ่นด้วย นะอาจจะมีในเรื่องราวเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะเกี่ยวกับชีวิตของคุณ นะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคือไม่ต้องการที่จะประสบพบเจอปัญหานะคะเหมือนครั้งในอดีตคือแบบถ้าแบบคุณเคย มีชีวิตครอบครัวที่ไม่มีความสุขไม่สมหวังในเรื่องของ ครอบครัวเนี่ยตัวของคุณเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ อาชีพการงานที่คุณได้มานะคะเป็นในเรื่องของการที่ให้คำปรึกษาผู้อื่น ให้คำแนะนำกับผู้อื่น เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่ทำมาหากินเก่ง สร้างรายได้สร้างชื่อเสียงมาจากคำพูดมาจากเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าให้คำแนะนำกับผู้อื่นผ่านโซเชียลได้เป็นไลฟ์โค้ชได้ และตัวของคุณเป็นคนอย่างไรนะตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง นะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนชอบไปไหนชอบทำอะไร โดยที่แบบเหมือน ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวนะคะปัญหาชีวิตเนี่ย แม้ว่าจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลง หรือว่าแม้ว่าจะทำให้คุณเหมือนกับ ประสบพบเจอนะสิ่งที่จะต้อง เหมือนตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณก็สามารถที่จะ เลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะสมถูกต้องได้ การที่ตัวของคุณนะคะเป็นคนที่เรียกว่า ทำอะไรในรูปแบบของตัวเอง หรือว่าทำตามใจตัวเองนะคะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างเนี่ยเป็นคนที่รักสันโดษนะไม่ขึ้นตรงอยู่กับใครไม่ได้สนใจใครไม่ได้สนใจคำพูดของใครนะคะ เชื่อในเซนส์ของตัวเอง เชื่อในความรู้ความสามารถของตัวเอง ก็เลยทำให้ตัวของคุณสามารถที่จะ มีความมั่นอกมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และตัวของคุณเป็นคนอย่างไรในสายตาผู้คนรอบข้าง ตัวของคุณเหมือนกับว่า เป็นคนที่ไม่อยากจะสุงสิงกับใคร ไม่อยากจะมีปัญหากับใคร ไม่อยากจะทะเลาะกับใคร หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ นะชีวิตครอบครัว ชีวิตคนรักของคุณ คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะ ตัวของคุณ น่าที่จะพยายามแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ให้กับตัวเองนะ โดยที่เหมือนกับว่า แม้ว่า จะไม่สามารถ เคลียร์ปัญหาหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้แต่ก็เหมือนกับพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แก้ไขปัญหานะคะหรือว่าให้อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นอย่างมีความสุขนะนี่คือสิ่งที่บุคคลรอบข้างเขามองนะคะก็มองว่าสิ่งที่คุณเจอเหตุการณ์ที่คุณเจอความสัมพันธ์ที่คุณเจอพลังงานบุคคลรอบข้างที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหาณตอนนี้เวลานี้คุณพยายามที่จะ อยู่กับมันอย่างมีความสุขนะคะ เหมือนหลอกตัวเอง นะแล้วก็ ผู้คนรอบข้างสังคมรอบข้างเขามองว่าคุณเนี่ยคือเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะเป็นคนที่วางแผน ชีวิตได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่สามารถ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะโดยที่เหมือนกับว่าคือ อาจจะไม่มีในเรื่องของการที่เร่งรีบเร่งร้อนนะคะคุณก็ปล่อยไปในรูปแบบของการที่ยอมรับกับชะตากรรมหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยคุณพยายามไม่เมินเฉยไม่ใส่ใจนะคะแต่ว่าคุณพยายามทำหรือว่ารอ ในสิ่งที่มันเหมือนกับกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนมีการที่เหมือนรอการเริ่มต้นใหม่รอการจบรอการเคลียร์ รอในเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขยังไงนะคะกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนี่คือพลังงานของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เรียกว่า เหมือนอยู่กับปัญหาอยู่กับสถานการณ์ได้นะคะในรูปแบบของคุณนะคะไม่รู้ว่าสุขหรือทุกข์แต่สามารถที่จะเหมือนกับ เอาตัวรอดได้นะคะ มาดูซิว่าสิ่งที่ผู้คน จะพูดถึงคุณนินทาถึงคุณซุบซิบนะคะถึงคุณนะเป็นเรื่องอะไร King of Wands นะคะพลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่น ในตัวเองนะคะเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเอง แล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาดีอัธยาศัยดีนะคะเป็นคนที่ มีในเรื่องของ การเยียวยาความรู้สึกความเจ็บปวดของตัวเองการยุตินะคะเหตุการณ์เรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่าง พยายามที่จะไม่สนใจไม่ใส่ใจนะคะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งพลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่อาจจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะมีปัญหากับคุณ คุณเหมือนกับ เป็นคนที่รับรู้รับฟังปัญหาของผู้อื่นได้ แต่นะปัญหาของคุณเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ชีวิตได้ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า คุณอาจจะเหมือนกับพยายามที่จะปกปิด ปัญหาชีวิตของคุณอะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า ต้องการ เยียวยา ต้องการคำปรึกษาต้องการคำชี้แนะนะจากผู้รู้อย่างแท้จริง กองนี้เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยแม้ว่าตัวของคุณ จะมีในเรื่องของการที่สามารถจะไปเยียวยาผู้อื่นได้แต่ตัวของคุณอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องรอการปลดปล่อย รอคำแนะนำจากผู้อื่นหรือว่าอาจจะมีครูบาอาจารย์ที่อาจจะมีพลังงานเหนือกว่าคุณเข้ามาชี้แนะช่องทางแนวทางให้คุณหลุดพ้น นะคะนี่คือ เรื่องราวของคุณพลังงานของคุณนะที่บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเขามองมานะคะแม้ว่าคุณจะมีในเรื่องของการที่สามารถไปให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือผู้อื่นชี้แนะช่องทางแนวทางให้กับผู้อื่นแต่ตัวของคุณก็ควรที่จะมีการปลดปล่อยนะคะปัญหาต่างๆจากตัวเองด้วยนะนี่ คือพลังงานของผู้คนรอบข้างบุคคลรอบข้างสังคมมองมานะคะเรียกได้ว่าทุกคนมีปัญหาทุกคนมีเรื่องราวที่จะต้อง เหมือนกับ เคลียร์ออกจากตัวเองนะเคลียร์พลังงานตัวเองนะคะฉะนั้น เหมือนกับถ้าคุณมาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้นะแม้ว่าคุณจะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์เป็นไลฟ์โค้ช แต่คุณก็ควรที่จะมีการไปขอคำปรึกษาผู้อื่นนะคะเล่าเรื่องราวเล่าเหตุการณ์ที่มันเป็นทุกข์ที่อยู่ในใจของคุณ นะแล้วก็ตัวของคุณ ก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางของคุณด้วยกันติดตามค่ะ